เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนเพิ่นเห็นนั่น เพิ่นเห็น ดอกไม้โชคลาภนะครับเพิ่นว่าอาจสิมีตัวเลขเพิ่นเลยเอิ้นไปเบิ่งนะครับ อยู่นี่เคยถูกเทื่อนึงนะครับ แอดมินมาตาม แต่ก่อนเคยถูกอยู่นี่นะครับ เคยถูกอยู่ต้นกวักมรกต
เอามาขายปุ๋ยมันก็ยืนต้อมย้ายมาต้อมมึง
ไม่อย่าง
เที่ยวช่วงวันย้ายต้อมมึงอย่าง
โอ้เพิ่นเห็นอันนี้
เพิ่นเห็นนี่
ไม่อย่าง
นี่เลข5 550เพิ่นละซั่นน่ะ
มันออกดอก
เลยมีดอกไม้นี่บ่
นี่เลข55นี่
55บ่
แต่ว่าถูกปัญหาบ่
คืออยู่
ก็หาอันต้น
คือเลข55อยู่
55โอ้เขาจะมาซองมึงกัน
เออให้เรามาตวง
จะเคยได้นะใบอันนี้
สิบ่แม่นอีหลีซะบ่
ว่าได้สังเกตสังเกตได้เห็นย้ายมันยืนมึงย้ายมันยืนมึงอหย่าง
เขาจะเบิ่งอยู่ความ
เออ เรียกได้เห็นหน่อย
นี่เลข55เห็นปะอยู่ในกล่อง เนี่ย55
ได้ไม่เขียนเลย
ไม่ได้เขียนแล้ว นี่ เห็นปะ55นะ
ผมเจอคนมักเลข
มันลงมาแล้วมันไปเปลี่ยนมึน
โอ้มันออกดอกก่อนจะมีดอก
เด้อขอสี่
หืม ใช่ สี่เบิ่งกันนะ
นี่บ่ นี่บ่
แม่น
โอ้
เห็นว่า55นะ เดี๋ยวว่าเบิ่งไปชัดตัวนี้เห็นปะ เอากล้องตัวมาใส่เบิ่งไปอย่าง ชัดฮะ
เป็นเลขห้า
52ตัวเลย นี่มาซองทางนี้นะ
คันหาสองตัวมันก็ตีได้สองอย่างหาหากับหาสองบ่
เออน่ะเห็นปะ เห็นปะ
โอ้ย ลูกมันเลี่ยงแสงเลยนะนี่นะ
ไปออกมาทั้งที่ เอาเปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนกันซอง
ขนมกินเหมือนเราพูดไม่ถูก
เห็นปะ
เจ้า
เห็นอยู่
รถท่านอะไรเจ้า
คอยเลี่ยมตา
52 55มัน52ตัวเนาะ ที่เป็น52ตัวก็เป็น52 55
ตอนนั้นมันคือกันนะ
ต้นไม้ฮะ อ๋อ
เป็นเลขเป็นต้นไม้มงคลทั้งนั้นเลยกำลังออกดอกนะครับ กำลังออกดอก เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อนี่ นะครับ55หรือ52ก็ได้เพราะ52ตัวนะครับ อ้าวสุขโชคปันหมานครับร่ำร่ำรวยๆครับผม